โรงเรียนบ้านโพธิ์ที่ตั้งเลขที่ 119 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการสิรินยาไทยเอี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพธิ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 6 คน นักเรียนในปีการศึกษา 2565 จำนวนทั้งสิ้น 43 คน โรงเรียนบ้านโพธิ์ได้มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ระดับ 2 ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโพธิ์มีการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนมีบรรยากาศร่มรื่นสะอาดสวยงามน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัยมีป้ายแสดงคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างชัดเจน ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครูรักและเมตตานักเรียน นักเรียนรักและเคารพครู บุคลากรในโรงเรียนมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ครูทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและชุมชน ในแต่ละปีการศึกษานั้น โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนานักเรียนด้านคุณธรรม โดยจัดทำโครงการอบรมพุทธธรรมนำชีวิต โครงการคนดีบ้านโพ โครงการดีวิถีพุทธ และส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการประเมินและสรุปโครงการ เพื่อนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านโพคือ ความรู้คู่คุณธรรม นำสู่ความพอเพียง มีการบูรณาการปลูกฝังคุณธรรมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยผ่านโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ เช่น 1. โครงงานมาสร้างวินัยด้านนิทานคุณธรรม 2. โครงงานโคมลมลอยฟ้า 3. โครงงานข้าวจี่แสนอร่อย ซึ่งผู้รับผิดชอบนั้นเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลและครูประจำชั้นในสายชั้นอนุบาล ส่วนโครงงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั้นมีดังนี้ 1. วินัยหน้าเสาธง 2. ยิ้มไหว้ทายทัก 3. รองเท้าใครเอ่ย 4. ห้องเรียนสวยด้วยมือเรา 5. ของหายได้คืน 6. วินัยดีเริ่มที่โรงอาหาร 7. โครงงานทอพรมเช็ดเท้า 8. โครงงานกำจัดเหา 9. โครงงานปุ๋ยหมักชีวภาพ 10. โครงงานหน่อไม้ดอง 11. โครงงานจิตอาสาพาสะอาด 12. โครงงานร่วมใจประสานพลังความดีด้วยความพอเพียง ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารของโรงเรียนบ้านโพ เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวความคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการบริหารงานที่มุ่งมั่นและขับเคลื่อนโครงการโดยการกำหนดนโยบาย แผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียนและครู มีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงานและนำไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาและเต็มเวลา พูดจาสุภาพ อ่อนหวาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชน มีวิถีชีวิตพอเพียง เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านโพ มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวความคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการคัดเลือกครูแกนนำเพื่อเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการและนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู มีการจัดหาสื่อการเรียนการสอน พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้นักเรียนทุกคน เป็นผู้มีความรู้ความสามัคคี มีวินัย จิตอาสา มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยผ่านโครงงานคุณธรรม มีการวัดและประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อนำไปพัฒนาในการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผลการจัดทำกิจกรรม เสนอต่อผู้บริหาร เป็นระยะระยะ มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอน โดยประชาสัมพันธ์ ในเพจ Facebook ของโรงเรียนและ LINE มีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวความคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นแบบอย่างที่ดีกับนักเรียน พร้อมเข้าได้รับการยอมรับ หรือได้รับการยกย่องรางวัลต่างๆ เช่น ครูดีศรีพิบูลรักษ์ การยกย่องเชิดชูเกียรติ ครุชนคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่ และด้านอื่นๆอีกมากมาย ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโพ มีความรู้ความเข้าใจ ในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวความคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปโครงงานคุณธรรม สามารถนำความรู้จากการทำโครงงานไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเอง และพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ เช่น การรักษาความสะอาดของห้องเรียน และบริเวณโรงเรียน รักษาสมบัติสาธารณะ เห็นคุณค่าสิ่งของ มีระเบียบวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง เป็นผู้มีมารยาทดี ยิ้มไหว้ ทักทาย พูดจาสุภาพ มีน้ำใจต่อเพื่อนนักเรียน คุณครู รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักสามัคคี และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีการขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม เพิ่มขึ้นทุกๆปี โรงเรียนบ้านโพ มีความมุ่งมั่นในการดำเนินโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้กับนักเรียนให้เป็นคนดีในสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีน้ำใจ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป